ตำนานผีพราย เสียงจากใต้กระจกน้ำ มีตำนานหนึ่งในหมู่บ้านชายทะเลชื่ออ่าวคงคา คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า ในคืนที่ทะเลนิ่งสนิทเกินไป จะได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อคนจากใต้น้ำ เสียงนั้นไม่ดัง ไม่แผ่ว แต่ชัดจนเย็นสันหลัง แม่พลอยเป็นหญิงสาวชาวประมง เธอเคยหัวเราะเย้ยเสียงนั้น เพราะคิดว่าเป็นแค่ลมทะเลที่ลอดเปลือกหู แต่คืนนั้น เรือของเธอหายไปกลางอ่าว เหลือเพียงผ้าถุงขาวที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ไม่มีเลือด ไม่มีรอยต่อสู้ หลายปีผ่านไป ชาวบ้านเริ่มเห็นหญิงสาวในชุดผ้าถุงขาว เดินอยู่ริมหาดตอนพระจันทร์ครึ่งดวง เธอไม่พูด ไม่ร้องไห้ แค่ก้มหน้า มองพื้นทราย แล้วค่อยๆ หายไปกับคลื่น เด็กในหมู่บ้านคนหนึ่งเคยถามยายว่า ยาย ทำไมผีพรายต้องมาหาคน ยายตอบเพียงว่า ผีพรายไม่ได้หาคนเพื่อหลอก แต่มันตามหาคนที่สัญญาไว้กับทะเลแล้วลืม คืนหนึ่ง ชายหนุ่มชาวเรือชื่อพัด กลับจากออกเรือดึก เขาเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่บนก้อนหินกลางทะเล ผมเธอยาวดำเปียกชุ่ม สะท้อนแสงจันทร์ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำเค็ม และมีหอยเล็กๆ เกาะอยู่บนแก้ม เสียงเธอพูดเพียงว่า เจ้าจำข้าไม่ได้หรือพัด เจ้าคือคนที่โยนข้าลงทะเลวันนั้น พัดจำได้ ตอนวัยรุ่น เขาเคยแกล้งหญิงสาวคนหนึ่งโดยจับโยนลงน้ำ แล้วหัวเราะกับเพื่อน เพราะเธอเป็นคนแปลกที่ชอบคุยกับทะเล แต่เขาไม่รู้เลยว่า เธอไม่เคยกลับขึ้นมาอีกเลย รุ่งเช้า ชาวบ้านเจอเรือของพัดลอยเกยฝั่ง แต่ไม่มีใครอยู่บนเรือ มีเพียงรอยฝ่ามือเปียกน้ำอยู่เต็มกระจกบานเล็กบนหัวเรือ และเสียงหนึ่งแว่วจากใต้ทะเลว่า อย่าหัวเราะกับทะเล ถ้าไม่รู้ว่ามันกำลังฟังอยู่